สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ จะมาพาปลูกผักชีในกระถางนะคะ ผักชีในกระถางนะคะ ปลูกไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกผักชีกันนะคะ แม่มะลิซ้อนนะคะ จะใช้กระถางกว้างประมาณ 8 นิ้ว นี่เป็นกระถางพลาสติกกว้างประมาณ 8 นิ้วนะคะ รูเยอะมาก แม่มะลิซ้อนถึงใช้ก้อนอิฐรองก้นก่อน แล้วก็ใช้ดินหยาบๆที่ยังไม่ปรุงนะคะรองก้น เพื่อป้องกันให้ดินที่เราปรุงแล้วไหลทิ้ง เพราะว่ารูของกระถางเยอะมากนะคะสำหรับการปรุงดินนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะใช้แกลบ1ส่วนขุยมะพร้าวครึ่งส่วน ปุ๋ยคอกครึ่งส่วน แล้วก็ดินร่วน1ส่วนนะคะ ผสมกัน ใช้แกลบหรือขุยมะพร้าวอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ถ้ามีทั้งสองอย่างก็ใช้ทั้งสองอย่างนะคะ นี่เป็นดินที่แม่มะลิซ้อนปรุงไว้นะคะ หมักไว้ประมาณ 2-3 คืนจนกิ้งกือมาอาศัยอยู่แล้วล่ะค่ะ 2-3 ตัวนะคะ ปรุงแล้วก็รดน้ำไว้ กิ้งกือน่าจะมากินขี้วัวนะคะ กิ้งกือเขาจะชอบขี้วัว แล้วก็เกลี่ยดินให้เสมอกัน แล้วก็การใส่ดินนะคะ ให้ใส่ให้เหลือขอบกระถางไว้ประมาณ 1-2 นิ้ว เพื่อสะดวกในการรดน้ำและสะดวกในการใส่ปุ๋ยคอกนะคะ เมล็ดผักชีแม่มะลิซ้อนซื้อมาเป็นแบบซองนะคะ ซองละ10 น่าจะ10 บาทนะคะ 10-13 บาทนี่แหละก็ไม่แพง แม่มะลิซ้อนไม่แช่น้ำนะคะ เพราะว่าดินของเราชุ่มอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องแช่น้ำ เราก็นำมาหว่านลงกระถางเลย แล้วก็ไม่บดค่ะ ไม่บดให้แตก ไม่จำเป็นต้องบดให้แตก แม่มะลิซ้อนไม่ชอบขั้นตอนที่อะไรที่มันมากมาย ปลูกง่ายๆ มันก็เกิดแล้ว ในประเทศไทยเนี่ย ปลูกพืชปลูกผักไม่ต้องมีกรรมวิธีมากมาย ขอให้เป็นฤดูมันนะคะ ผักชีนี้จะชอบฤดูหนาว จะชอบอากาศหนาว ปลูกยังไงก็ได้กิน ปลูกยังไงก็ได้เกิดนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยจะปลูกยากกับหน้าฝน ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยผักชีจะงอกงามมาก ผักชีเป็น ผัก พืชผักหน้าหนาวชอบอากาศหนาว ยิ่งหนาวยิ่งดีนะคะ พอเราใส่เมล็ดผักชีแล้วเราก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะคะ ให้ดินถมนิดๆนะคะ ไม่ต้องถมมาก เพราะว่าเขาจะงอกลำบาก นี่แม่มะลิซ้อนก็หว่านเสร็จแล้วเมื่อสักครู่นะคะ หว่านเมล็ดผักชีก็ประมาณ 30 กว่าเมล็ด แล้วก็รดน้ำอีกนิดหน่อย เพราะว่าแม่มะลิซ้อนรดน้ำในดินก่อนที่จะหว่านเมล็ดผักชีลงกระถางแล้ว แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวโรยหน้าไปนิดหนึ่ง เพราะว่าขุยมะพร้าวเนี่ยจะอุ้มน้ำดีมาก จะทำให้รากผักชีชุ่มชื่นแล้วก็เบา ทำให้ รากผักชีแทงหน่อแทงยอดขึ้นได้สะดวกนะคะ แล้วก็รดน้ำอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกว่าขุยมะพร้าวจะลอยนะคะ ก็เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็ใช้กระบอกฉีดฟอกกี้ฉีดลงไป ขุยมะพร้าวจะได้ไม่ลอยก็ให้ชุ่มชื่น เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ นี่เป็นผักชีที่แม่มะลิซ้อนปลูกได้ประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ เก็บกินได้แล้ว จะถอนรากด้วย จะถอนรากไปปรุงอาหารไปเป็นเครื่องเทศด้วยก็ได้ หรือว่า จะตัด เฉพาะต้นของผักชีแล้วเหลือตอไว้ประมาณ 1 เซนติเมตร ลำต้นใหม่ ยอดใหม่เขาก็จะแตกออกมานะคะ เมื่อปลูกผักชีแล้วให้วางไว้กลางแจ้ง ผักชีจะชอบแสงแดดมาก ชอบอากาศหนาว แล้วก็ ชอบแสงแดดจัดนะคะ เราทราบวิธีการปลูกผักชีแล้ว มาทราบประโยชน์ของผักชีกัน ว่าผักชีที่เราปลูกไว้แล้วก็เอาไว้รับประทานเนี่ย มีประโยชน์อย่างไรบ้าง มาทราบชื่อผักชีตามท้องถิ่นต่างๆนะคะ ถ้าจังหวัดนครพนมจะเรียกว่าผักหอม ถ้าภาคกลางก็จะเรียกว่าผักชีไทย กระบี่ จังหวัดกระบี่จะเรียกว่ายำแย้ ภาคเหนือจะเรียกว่าผักชีป้อม ผักหอมผอมนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเรียกว่าผักหอมน้อย ผักชีนี้มีถิ่นกำเนิดในแถบเมดิเตอร์เรเนียน สำหรับแหล่งเพาะปลูกสำคัญในประเทศไทยก็ได้แก่จังหวัดราชบุรี นครพนม กรุงเทพ นะคะ ผักชี ถ้าเป็นอย่างเป็นประเทศอินเดียเนี่ยก็สามารถปลูกได้ตลอดปี แต่ว่าเหมาะที่สุดก็คือ ปลูกในฤดูหนาว ผักชีไทยมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวจึงเป็นที่นิยมอย่างมากในการประกอบอาหารต่างๆ เพื่อทำให้อาหารมีกลิ่นหอมแล้วก็น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ แถมยังมีประโยชน์มากมายด้วยสีเขียวสดของผักชี รูปร่างของผักชีเป็นเอกลักษณ์ ผักชีไทยจึงเป็นที่นิยมในการนำมา ตกแต่งอาหาร ให้สวยงาม จึงมีคำพังเพยที่เรียกว่าผักชีโรยหน้านะคะ ก็ความหมายก็ตามนั้น เหมือนประมาณว่าทำอะไรให้ดูดีภายนอก ผิวเผินแล้วดูดี แล้วก็เรื่องแก่นแท้นั้นค่อย ว่ากันทีหลัง เขาเรียกว่าผักชีโรยหน้า นะคะ การรับประทานผักชีควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม หากรับประทานมากจนเกินไปจะทำให้กลิ่นตัวแรง มีอาการตาลาย แล้วก็ หลงลืมได้ง่ายนะคะ สรรพคุณของผักชีช่วยบำรุงสายตา ผลของผักชีเมล็ดผักชีใบผักชีนะคะ นำเมล็ดแห้งมาบดแล้วก็รับประทานต้มรับประทานเป็นน้ำดื่มจะทำให้เจริญอาหารยิ่งขึ้น ใบของผักชีจะแก้อาการกระหายน้ำ ใบของผักชีถ้าเรารับประทานเข้าไปจะลดน้ำตาลในเลือด แล้วนอกจากนี้ใบของผักชียังลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ ทั้งลำต้นของผักชีนะคะ ลำต้นสดเราเอามาต้มแล้วก็คั้นดื่มน้ำจะช่วยขับเหงื่อได้ รากของผักชีนะคะ จะช่วยเป็นยากระสายนะคะ ใบของผักชีช่วยอาการหวัดได้ ใบของผักชีช่วยอาการแก้ไอได้ นะคะ ทั้งลำต้นของผักชีเมื่อเรามาต้มน้ำดื่มจะช่วยละลายเสมหะด้วยได้ด้วยนะคะ ใบผักชีช่วยแก้อาการสะอึก ช่วยแก้อาการวิงเวียน ช่วยแก้อาการเวียนศีรษะ ใบของผักชีช่วยลดอาการอาหารเป็นพิษ นำมาอมบ้วนปากจะช่วย แก้อาการปวดฟันคนโบราณนะคะ เขาจะใช้ใบผักชีมาอมแล้วก็มาบดอมบ้วนปากจะช่วยแก้อาการปวดฟันได้นะคะ สำหรับลูกของผักชีนะคะ นำมาบด แล้วก็ ต้มน้ำดื่มนะคะ ช่วยบำรุงกระเพาะอาหาร นอกจากนี้ลูกของผักชีผลของผักชีนะคะ ผลแก่จะใช้เป็นเครื่องเทศนะคะ ใช้เป็นเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอม อย่างเช่น ใช้ ลูกผักชีแก่นะคะ ที่แห้งแล้วมาบดใส่ การหมักเนื้อ หมักหมู หมักปลาอย่างเงี้ย จะช่วยทำให้เนื้อสัตว์มีกลิ่นหอมลดอาการเหม็นคาวได้ ลูกผักชีช่วยรักษาอาการปวดท้องนะคะ ลูกผักชีแก้อาการบิด แก้การถ่ายเป็นเลือด โดยการนำมาตำผสมกับน้ำตาลทรายแล้วก็ ต้มน้ำดื่มนะคะ ลูกผักชีช่วยอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ด้วยการต้มน้ำดื่มนะคะ ลูกของผักชีใบผักชีช่วยย่อยอาหารช่วยขับลมในกระเพาะช่วยป้องกันโรคริดสีดวงทวารเพราะว่าผักชีใบผักชีมีไฟเบอร์สูง นอกจากนี้นะคะ ผักชีเนี่ยยังมีประโยชน์ในด้านการ มาประกอบอาหารรับประทาน เช่น นำมาแนม กับ รับประทานกินกับลูกชิ้น กินกับลาบ กับน้ำพริก กับแหนมเนือง อะไรพวกนี้ แล้วก็ ลูกของผักชีช่วยลด การเหม็นคาวจากเนื้อสัตว์ต่างๆ ถ้าเราบดลูกผักชีผสมลงไป นะคะ นอกจากนี้ผักชีนะคะยังใช้ตกแต่งอาหารให้สวยงาม ก็เหมือนที่แม่มะลิซ้อนพูดแหละค่ะ เขาเรียกว่าผักชีโรยหน้านะคะ ทราบวิธีปลูกผักชี ทราบวิธีการ ดูแลรักษาผักชีแล้ว และก็ทราบประโยชน์ของผักชีแล้วนะคะ หากคิดว่าคลิปนี้ มีประโยชน์และก็มีคุณค่า แล้วก็ให้ความรู้ ที่แฟนๆของแม่มะลิซ้อนจะไปใช้ประโยชน์ได้ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ